สวัสดีครับนักเรียนตัวอย่างที่สองนะครับเขาบอกว่าทรงกลมตันนะครับมีปริมาตร สามสิบหก พายลูกบาศก์นิ้วอ่ะเขาบอกปริมาตรมาแล้วใช่ไหมครับจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมเท่าใด อ่า โอเคนะครับ เท่าใดนะทีเนี้ย โจทย์บอกปริมาตรมาแล้วโจทย์ไม่ได้ถามปริมาตรแต่โจทย์บอกปริมาตรมาเขียนสูตรก่อนเลย ปริมาตรของทรงกลม จะเท่ากับเศษสี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลัง สามโจทย์บอกมาแล้วครับว่าปริมาตรคือสามสิบหกพาย ข้อนี้ในเมื่อโจทย์ติดพายเราไม่ต้องแทนยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะ เราติดพายไปเลยครับ พายเราก็ไม่ต้องแทนเพราะสุดท้ายมันจะตัดทอนกันได้ ทีเนี้ย เราจะต้องหา เส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมแต่เส้นผ่าศูนย์กลางมันคือสองเท่าของรัศมีที่เราสอนบทที่แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะหาเส้นผ่าศูนย์กลางได้เราต้องดู r ก่อนอ่ะโอเคครับพายตัดพายได้ไหม อ่ะครูจะย้ายข้างนะครับ r ยกกำลังสามเนาะครูจะย้ายสามไปคูณกับ สามสิบหก จากนั้นครูก็จะหารด้วยอะไรครับ ครูก็จะหารด้วย สี่ อ่าตัดทอนนะสี่ หนึ่ง สี่ สี่ เก้า สามสิบหก คูณเลขครับเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ดังนั้น r เดียวตอบอะไรครับอะไรคูณกันสามครั้งได้ยี่สิบเจ็ด ก็คือสาม นิ้ว นะครับ อ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจำสูตรได้ ไม่ว่าโจทย์จะถามอะไรนะครับเราก็สามารถตอบได้นะครับแต่โจทย์ไม่ถาม r เนาะอย่าลืมนะดังนั้น ทรงกลมนี้ จะมี เส้นผ่าน ศูนย์กลาง ยาว ก็คือสองคูณ สามเท่ากับ หก นิ้วเหตุผลที่ต้องเอาสองคูณสามเนื่องจากเส้นผ่าศูนย์กลางจะเป็นสองเท่าของรัศมี รัศมีของเราคือสามใช่ไหมเส้นผ่าศูนย์กลางก็ต้องเป็นสองเท่าคือสองคูณสามจึงกลายเป็นหกนิ้วนั่นเองโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ